สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม โอ้ย มื้อนี้มีโอกาสได้มาไลฟ์สดพี่น้องทักทาย ทักทายพี่น้องทางช่องยูทูบนะครับผม โก้ พงษ์พิพัฒน์ Official นะครับพี่น้อง โอ๊ย โดน ๆ หายตั้งแต่ ห่างหายไปโดนนะครับผม เข้ามาแล้วฝากกดติดตามช่องให้โก้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตาม กดไลก์ กด Subscribe ช่องยูทูบโก้ พงษ์พิพัฒน์ Official ด้วยนะครับ มื้อนี้อยู่หลังร้านหลังเวทีกับโก้นะครับผม
ชื่อฟิล์ม ฟิล์มกับ
มีผู้เข้ามาเบิ่งบ่น้อเนาะ
ฟิล์มเสร็จเองฟิล์มเสร็จ
ตอนนี้แต่งตัวรอออกฉากครับผม ออกฉากแรกไปแล้วครับ ฉากแรกออกไปแล้ว
ล่าสุดอีฟิล์มถึงไร
เป็นหยังอ่ะ
บ้า
ฟิล์มเสร็จเองเหรอ
ผู้ใด
ฟิล์มเสร็จบีเด้น้องพี่แม็กนะ
ต้องกูต้องดูนะ
บักหนาตายดิบักไส้แพ้แม่
กูต้องดูหน้ามันอ่ะ ขอดูหน่อย
บักเกาหลีเกาใจ พี่แม็ก เซตบีนานา
อ๋อ ไอ้ฟิล์ม ไอ้ที่อันอีแก้วมันมักด่าว่ามันบ่อาบน้ำอะ
เขาจะไล่ออก
สวัสดีครับ
เพราะว่าหนูลาบ่อย
เหรอ
ด่าแม่มันเบิดนั่นเอ้าบ่ต้องอยู่ดอก
มาโหลดมันสิได้
อา
ขึ้นหมดแล้ว
บ่ได้ไลฟ์โดนหลายพี่น้อง
คนดู
ไม่มีใครดูเลย
คนดูยังฉ่ำอยู่เหรอ
ฉ่ำเลย แต่ก่อน <chuckles> ตอนอยู่ ตอนอยู่ พลพใช่ไหมตอนอยู่พลพ
พอเราพอเออ
โอ้ ไลฟ์แป๊บเดียวคนดู สิบยี่สิบ คน ตอนนี้ไม่ไม่ได้ไลฟ์ตั้งแต่ทำเพลงทำอะไรมาไม่ได้ไลฟ์เลย
เนาะ เออบ่ค่อยมีเวลา
โอ้ยคนขี่ตะแลกเลย
ไม่ได้สานต่อตรงนั้น แต่เดี๋ยวต่อไปนี้จะเริ่มไลฟ์สดแล้วพี่น้อง จะไลฟ์สดทางยูทูบแล้ว <coughs>
ไปทวงแฟน
พอสืบยิงห้ามยังว่า ว่าเป็นคนเลย ทำไมไม่ ไม่ไม่ก็โอ้ยพักไปซื้อให้สองอันคุณแต่ไม่เอาเข้าไปกวนนะเพราะว่าเขาใส่กวนหนวดอยู่
หนวดหนวดกับขีดตะแรกคือกันล่ะ
นี่แต่งตัวนะครับผม
จะทวงแฟนแฟนบ่มัน
สวัสดีวันวาเลนไทน์นะครับผมพี่น้อง <coughs>
เขาพ่อเบิดไปแล้ว
บ่รู้เอาคือกูกินว่างั้นนี่อีแหกกูงง กูกินกูยังอิ่มอยู่เลยเนี่ย กูกินหลังมึงเนี่ย
เอาฉันว่าอีแม่พี
บ่อิ่มก็ไปเอามากินบ่ได้ว่าดอกว่า
่
แต่แต่แค่แค่งึดซื่อๆก็พอคือย่อยเร็วแท้
อืม
ครัวเขาปิดแล้ว
ปลาหิวอีกแล้วอ่ะ
อะไร จะปิดร้านแล้วตีสองแล้ว ไม่จะปิดเลย
อ่า
อย่าลืมของซ้อนะ
อุ้ยนั่นเห็นไหม นี่แหละจะจงไว้ให้ซ้อนแล้วก็ปิดแล้วนี่
น้ำอะไร น้ำเปล่าเหรอ
เดี๋ยวเราไม่ได้กินหลายวันแล้วเหรอ
ซ้อไม่ได้กินหลายวันแล้ว
ให้
สวัสดีครับ สวัสดี
เห็นหน้าน้อง
พี่น้องยามดึก ๆ นะครับผม
ลืม
อันนี้รอออกฉากนะครับพี่น้อง โอ้ ใครเข้ามาดูแล้วเนี่ย หนึ่ง คน ขอบคุณหลาย ๆ ครับพี่น้อง ป๊าด มันเป็น สาม เดือน สี่ เดือนแล้วติครับพี่น้อง
กินน้ำกันได้
บ่ได้ไลฟ์สด
กินพวกแบบลูกชอกลูกชิ้นไปจั่งซี้
เธออยากกินน้ำแดง
จะเอาเป๊ปซี่บอสกิน
อีเบาหวาน อีเบาหวานกินได้หวาน
มา
เอาอันนั้น เอาอันนั้นหนูมาลองซิ ก๊อดกลอสหนูอะ
เป็นย่างเห็นใส่กรอกว่าสั่นอยากแห้ง
อะไรนะ
<coughs> ก๊อดกลอสอะ เออ
จ่ายเราไปสิบบาทเอาน้ำมาขวดหนึ่งจบ
ไลฟ์ไว้ บัดเทื่อพี่น้องเข้ามาเบิ่งนำก้น
เอาได้อยู่ สิบบาทป่ะเลยสิ
เข้ามาเบิ่งแล้วก็ ก็ฝากติดตามช่องนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ฝาก ฝากพะนะ
เออเขาจะไปเที่ยวไซเนี่ย
ฝากผลงานเพลงภาพจำรอยเจ็บนำแหน่ก็แล้วกันครับพี่น้อง
เออเขาจะไปเที่ยวไซ
ได้ยินบ่พี่โก
หือ
กาดำว่าไหม
เออเขาจะไปเที่ยวไซ
เมื่อเขาไปเที่ยวไสวะสัน เที่ยวยาโส
มื้อเราพักแรมตั่ว
เที่ยวพาไปไหว้พญาคันคาก
ไลฟ์ไปเถอะ ไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไร ไลฟ์เอาชั่วโมง
แล้วฟิลเหรอ
ตีสองสิบเก้าแล้ว
แอมก็จะไลฟ์เหมือนกัน
เธอทำไมไม่อ่านชาร์จแบตไว้ ใช้ชาร์จแบตอยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋า
อั่น ตอนอ้ายขึ้น อั่น เวทีไปไลฟ์ให้อ้ายแหน่เด้อ <coughs>
ได้ ออกฉากไหน
แล้วก็มาจมว่าบ่
เรื่องของพิกกี้หมูสับ
ต่อไปนี้ล่ะ เดี๋ยวแต่งตัว แต่งตัวเสร็จเดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับไป ไปดูบรรยากาศบนเวทีนะครับผมว่า ว่าโก้อยู่เทิงเวทีเต้ยเพลงหยังนะครับพี่น้อง
เออ
ยืนคอยท่า
หวานไหม
ได้อยู่นะ ปัดแก้มเธอก่อน
แต่อามใส่เบิดไว้ไว้อามซื้อใหม่อยู่ พระเอกอันอีสานนครศรีมาติดตามเพจว่าซั่น เขาเห็นฮับแล้วเขาเขาอยาก อุ๊ย เราพูด รีออกด้วยนะ
หมดความหมายคือหมอกถึกแสง
มันล่าลอยทางใจ มื้อสิเอากระเป๋ากระเป๋าลากไปอันนึงแล้วก็ กระเป๋าเครื่องสำอางแค่นี้
เบิ่งทิวโค้งกันลาวไทย
จะเอากระเป๋าอัน
เราต้องไปส่งที่อาร์มอยู่บกส
น้ำตาไหลนองยา
นะ
วยาว
วิสกี้ บกสบุรีรัมย์
เบิ่งก่อนมัน เบิ่งเบิ่งก่อนอามาจากกับน้ำปะน้ำน้ำนม อยู่บ้านไกล ว่าเนี่ยก็ให้ป้าไปส่งที่บขส ไปนะ กันซีนมาก
นี่นะครับพี่น้อง ผู้ใดมาหาโกพงษ์พิพัฒน์นะครับผม เปิดครัวนะครับ มาเด้อผู้ใดมาหาโกพงษ์พิพัฒน์อยากกินข้าว มีข้าวขายนะครับ หลังเวที
เอานี่มาเก็บ
ครับผม
เกาหลี
เงินผ่านมา ยี่สิบวัน
ใส่เก็บให้ด้วย
ปีแล้วปีเล่า
เพราะว่าเป็นคนเอาออก
อดีตเก่ามันย้ำเตือนทุกที
อ่า
ได้เดี๋ยวเอาออกให้
ย้ำเพียงนิดสะกิดเพียงหน่อยย้ำ
ว่ามีคนมึง
บ่อยๆเหมือนใจถูกตี ความชั่วของเขาลืมหมด ใจจำจดมองว่าแต่เขาด
เสียงีดีปะนี่ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเอกไปเฮ็ดหยังมาเพ่กินขี่มา
ขอจากไป เกือบสองปี ไม่หมดสักทีรอยเปื้อนที่ใจ
ลอ
สาวแดนไกลแดนไกลแดนไกล สวยขึ้นกว่าเก่าเอวเท่าก็ยังบ่ทันดีสาวเงินมีแพ้ใจมันยังหาไผบ่มีใดถามหัวใจการบ่ลืมเขานั้น ขอนั้นมันมีดีขึ้นบ่หาคำตอบบ่พอบ่ทันได้ฮักไป
มันเป็นคนดังแล้วมันมีไลฟ์สดสองสามเครื่อง สวัสดีครับทุกคนคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะสวัสดีแฟนเพจนะครับ ลูกเพจของอาร์มพัทริศแฟนเพจนะคะบ้าวันนี้คือแต่งหนังนะอีหล่ะ
อ๋อ
สวัสดีครับคอมเมนต์ทักทายกันได้เดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้าเวทีนะครับทุกคน เพราะว่าจะเอา
คงจะได้
ของพี่โกโก้ไป
สบายมันต้องไลฟ์กี่ชั่วโมงวะถึงจะลงได้
ด้วย อ่าไม่รู้เลยไม่เคยไลฟ์ในติ๊กไม่เคย
อ๋อเหรอ
ไม่เคยไลฟ์ใน
บ่ได้ไลฟ์โดนแล้วบ่มีคนเบิ่งเลยวะ
แล้วยังไงก็ลงได้ คอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะทุกคนสวัสดีครับ
โชว์ ไปไลฟ์ใน TikTok ดูไหม TikTok พี่ก็ไม่เคยไลฟ์สักทีนะ
เออลองสิ ก็ไลฟ์ได้แล้ว
แต่ว่า
TikTok
ในยูทูบ
ไม่รู้
ใน
อันนี้คือไลฟ์เอาอะไร
ไลฟ์เอาชั่วโมงเฉยๆเพราะว่าผู้ติดตามมันได้แล้วแต่ชั่วโมงมันยังไม่ได้
อ๋อ
ยอด sub มันก็ได้ก็พันแล้วนี่ก็ได้ก็ได้อยู่
เออเออ
ได้ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนสียางด้วยทุกคนวันที่สิบหก สิบเจ็ดเราเข้าไปที่กรุงเทพมหานครนะครับแฟนคลับทางกรุงเทพก็จะมาหาเราได้
ท้องฟ้าแจ่มดาวแสมใสใส
ผู้ใดว่าสิซื้อยังให้กะซื้อให้
คิดในใจว่าฉันอยากมีเธอคิดอยากเห็นคิดอยากเจอ
ใครบอกจะซื้อน้ำหอมให้ ใครบอกจะพาไปเลี้ยงตีน้อยนะครับ
เคียงข้างเดินคุยกัน
ไล่ให้เบิ้งแน่ลูกย้ำนี่โอเคเดี๋ยวจะไปพาไปดู
คงหายอยู่มือลูบ
อ๋อ คนหนึ่งก็คือแม่ทอป
ใต้แสงจันทร์เสียงเบาๆส่งจำนั้น ดังสวรรค์ เอา
แม่ทอปเบิ้งผู้เดียวเดี๋ยวจะไลฟ์หน้าเวทีให้ดูแม่
ตาฉันจ้องมองดาวแสงเดือน
ขอบคุณโอกาสจากอ่าทางผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แม่ท้อขอบคุณอ่า ไปยังท่านผู้บริหารนะคะ ขอบคุณทั้งหมดนะคะ ขึ้นไปเนี่ย
ไอ้เขาเต้ยไอ้เขาเต้ยเพลงนั้นก็ได้จังสีแต่งตัว
อ๋อ
ตุ้มเปิ้ลตุ้มเปิง
โอเค
เดี๋ยวจะลงอันนี้ไปขึ้น TikTok ดีวะ
เอามาลง
สิบนาทีแล้วนะ
ลงเลยดีกว่า ขึ้น TikTok
เดี๋ยวพอรุ่นค่อยมาเนี่ยพี่น้องอาจจะนอนก่อนแล้ว
TikTok ดึกๆอะมักเบิงเขามีอย่างเบิงเขากำลังมักเลื่อน
โอเคครับพี่น้อง
มักเลื่อนไลฟ์สด
เดี๋ยวเมื่อหน้าสิมาไล่เตเวนวินนะครับ
เดี๋ยวอามพาไปเดี๋ยวอามมาเด้อตุ้มเปิ้ลตุ้มเปิ้ลหน่อยยังมาอามจะพาแม่ท็อปไปดูอ่าไปดูบรรยากาศ